สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็ไม่รอช้าเนาะหลังจากแจ้งข่าวดีเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลุยงานของเราต่อนะเอฟ
เราเคลียร์ละเคลียร์ธุระเสร็จก่อนเนาะค่อยทำงานเดี๋ยว
ซี นะ เดี๋ยวเราก็จะ ก่ออิฐนะ เอฟ ซี
โอเคผมก่อด้านนู้นเลยแล้วกัน
เออ
โอเค
ให้น้องไอ้ทำปกให้เสร็จก่อน
สุดท้ายนะผมผมผมโปรแกรมอยู่
ได้ได้ได้พี่บ่าว
พี่บ่าวปวดแขนนะ เอฟ ซี ก็ไม่ว่ากันเนาะ
พี่บ่าว พักก่อนทำงาน
เพราะ
เดี๋ยว
เบาๆ
ว่า
เดี๋ยวผมก็จะช่วยอยู่
ไป
ผมไม่ปล่อยให้น้องทำงานคนเดียวผม
อืมดีมากเลย
โอ้พูดดีมากเลยวะ
ใช่มันดีเลย
โอ้เสร็จแล้ว
เหรอ
นี่ ยังดันหลงหนักเลย
ต้องใส่ปูนก่อนนะเนาะอันดับแรก
มันเร็วอยู่มันเกินไปนะ
ใช่ต้องใส่ปูนก่อนสิ
เอา
แล้วอันพวก กะละมังไปแต่เมื่อเจ๊เจอแล้ว
เก้าขอบคุณนะเก้า
นะอัพอาถ่ายก่อน
ครับอ่า
นี่นะ เอฟ ซี เราก็เป็น YouTube จิตอาสา ถ้ามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้เราก็ทำนะเอฟซี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์ค่ะทุกคน อ่ะพี่บ่าวพี่นายก็เริ่มก่อแล้ว
เดี๋ยว เออพรุ่งนี้ไปทำเสร็จแล้วเราไปนี่เนาะถ้าเสร็จแล้วเนาะ
ไปไหน
ไปพัฒนาทางที่นั่นน่ะทางเราวิ่งผ่านทุกวันหลุมใหญ่ๆนะ
ได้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 หมดแหละ
มีหลุมเดียวที่ใหญ่มันน่ากลัว
เรา YouTube จิตอาสาเราลุยได้หมด
อืม โอ้โหพูดดีมากเลย
ผมเต็มที่ถ้างานจิตอาสา
คุณนี่สุดยอดเลยนะ
ฮะพยายนั่นบอก
เออ กินไปกินอะไรเนี่ยนะ
โอ้ย
เออให้เล่าเล่าเจ้านะ
พี่เบา
พี่
อย่า
ผมว่า
บ่าว
อะไร
อย่าพัก
อย่าป๊อก
ปักเหรอปักเลยป่ะ
กินแล้วหายกินแล้วหายป๊อกเลย
มาปักอีก
ก็อีกเม็ดหนึ่งนะกินเม็ดหนึ่งนะตอนเย็นเม็ดหนึ่ง
กินกินฟอกผม
สองสี่ห้าสองสี่
พี่เจ้าก็ไปเอาปูนอยู่ฝั่งทางโน้นค่ะทุกคน
มันข้างนู้นมันจะขึ้นสูงกว่าเนาะ
ไหน
ยังยังไม่ตี
ก้อนที่สี่เนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้มันจะเท่าก้อนที่ห้าฝั่งนี้เลย
เดี๋ยวผมเข้าช่วยนะ
หรือ หรือ
เสียงนกกรุงหัวจุกมันริก
หรือก้อนที่หกเราจะสารดีไหมพี่พี่บ่าว
นะ
สารเลยไปนู่นเลยไหม
เออสารสารสารดี
สารสักก้อนเนาะ
อืมแล้วกลางกลางสารดีแข็งแรง
พยุงพยุงไว้
ถูกต้องเลย
ผมว่าจะบอกพี่นายอยู่แต่ว่า เดี๋ยวหาว่าบอก
โรงเรียนเขาประกาศแล้วน่ะ
ลบน้อยลบน้อย
เขาประกาศว่า
โอ้โหเก้า
โอ้อะไรสุดยอดเลย
ดาแต้ม
ล่าสุด
ยอดเลย
พี่บ่าว
อะไร ดูอยากเหรอเอา
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลุยเลยครับผมสามคนในนั้นแป๊บเดียว เดี๋ยวผมไปเอาขากล้องก่อน
ใช่
ทีซียูกลับมาพบมาเจอทีมงานอีกแล้วนะฮะ
อืม โอเค
It's okay.
อ่า
เริ่มลงมือกันแล้วนะครับ
ไอ้ย่าลังกา
ได้แล้วหนึ่งก้อนนะครับ
ได้แล้วหนึ่งก้อน และเราจะใส่อันนี้ทุกอันเลยเนาะมันจะได้แข็งแรงเนาะ
อ้าวใครคนอีกบอกมา
มาฐานไปเลยเนาะ
ดี
ใส่ทุกอันดีไหม
ไอ้รอไอ้คลิปจะทำให้นะ
ดีดีดี ดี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 
อุ้ย
ดีไหมแบบนี้นะทุกอันเลย
บ่าวไทยไส้สวัสดีครับ
ดีนะ เอฟ ซี
ในถุงมือมือผมถุงมือผม
ต้องใช้ถุงมือด้วยบอก
โอ้ได้บ่ ได้ผม
เอ้ยเดี๋ยวเห็นดาบเดี๋ยวเห็นอะไรไม่รู้
เอ้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดำซิ่งครับผม
ยิงมานี่เลยไหม
ล่าสุดก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเริ่มก่ออิฐ
สองเส้น
เฮโร่เยอะๆ
นี่เนาะ
ห้องน้ำ
ประเต้นจะได้เยอะ
เลยมานี่เลยเนาะมันจะได้สารกันเนาะ
บ้านยายนาย เออ
ในประเต้นยาเท่าพนมน้ำเงินใน
ก้อนก้อนแถวเนี้ยแถวนี้เราเลยก็ได้ พี่นายเอาแถวนี้ใช่ไหม อันนี้ผมเอาแถวนู้นนะ
ฮะ โอเค มันมีสามอันพอดีเลยเกียงน่ะ
เฮ้ยพี่บ่าวไหวป่ะ
เดี๋ยว
พี่ว่าปวดปวดมือพักก่อนดีกว่า
ปูน
นี่ผมเกียร์
ปูนหมดยัง
ผมกลัวไม่ไหวอะนะ
ยังยัง
นี่ได้ผมเกียร์
เดี๋ยวผมหาเกียงก่อนตรงนี้มีเกียงไหม
เอาสับไปสับตะก้อนเนาะ
เกียงเหรออ่ะเดี๋ยวผมเอาให้
นะ
ครับสับสก้อนก็ได้
สับตะก้อนเนาะ
ได้ได้ได้สับกันเลย เราฉาบมันก็ไม่มีใครเห็นแล้วล่ะ
นี่ นี่ครับ
โจ้
เอาพี่บ่าวนี่มีอยู่อันดีๆมีอยู่
ไม่ผมชอบตัวนี้
เอาละ น่าจะขาดอีกเนาะ
เอาน้ำรถเลย
ไม่มีน้ำรุ่นนี้
เดี๋ยวเอาดีดี
สดๆไปเลย
เอาแค่นี้
ฝนลดให้แล้ววันนั้นน่ะรถอิดเปียกหมดเลย
น่าถามเลย
ดูเหมือนปี
นี่กัน
มันปูนมันจะเหนียวเหนียว
ฮะ
นั่งก่อน
ไปหน่อย
พี่เราวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยวางอีกทีหลัง
ดาบก็มา
เอาวางให้มันซึมให้ซึมในปูน
อันนี้กล้องใครเนี่ย
เอ๊ะ
ก่อน
อันนี้
กล้อง
ไหน เลอ
อาจารย์ใหญ่
โอ้ เห็นแต่ขา
ก็มันก็ขายไป
พอแล้ว
กองพี่นายปะ
เออ
ไม่
หรือเปล่าของพี่นายเหรอ
ไม่ไม่มีหัวคนนะ
ใช
เหรอ่
เห็นเอวเอวลงไป
เขาไม่อยาก
เอาเอาหัวหน่อยเอาหัวหน่อย
เอาเลยครับโอ้โห โอ้โห
เหมือนไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรช่างมัน
เปล่ามันต้องเลื่อนแล้วนะ
เหรอ
ทีมงานทั่วที่ โอ้ดาบพี่บ่าว
แต่แต่ละชื่อนี่คือไม่ดูไม่มีสักอย่างเลย
อืม
เฮ้ย
ดูพี่บ่าวทำทั่วที่เลย
วันละกามันหลายมื้อก่อนผมฟันว่าพี่บ่าวนะเห็นดากพี่บ่าวพี่บ่าวเปิดพวกเก่าเปิดออกให้เบิ่งไปเนี่ย
นานแต่แล้วฟันเห็นดาบผมแล้วไง
เก็บไปฟันเลย
เฮ้ย
เก็บไปฝันเลยเหรอ
เออ ใช่ ผมมีครั้งหนึ่งหลายวันแล้วล่ะ
ดาบชนกันเลย
ฝันเห็นดาก
เกมแรกการเว้ย เป็นดาบบ่าวที่โซ่แล้ว
เอาไปฝันเลยเหรอ
เหมือนว่าที่ผมหูอะผมสะดุ้งผมดิ้นแค่มันเจออย่างผมผมดิ้นผมเลยตื่น
ภาพติดตา สั่งปูนเข้ามาเถอะ
ฮะ อาปูนบะ
มาแย่งในถังเดียวกันอยู่
อาปูนบะ
นั่นไงข้างหลังน่ะ ข้างหลังน่ะ
เราทำเป็นบ้าเหรอวะ
ปูนอยู่ข้างหลัง
เอาไว้ในพื้นที่อะนะ
ทำ ทำเพื่ออะไรวะ
พี่เชือกก็มีนี่เชือกเอา
ทำเพื่ออะไรวะ
ทำอะไรแล้วพี่บ่าว
ทำเพื่ออะไรวะ
ไหน
ไม่รู้พี่เอก
ผมพูดนะ
เออ
เจ้าก็รู้อยู่ว่าทีมงานอะไรเนี่ย
เอา เออเอา
จะให้อยู่แข็งแรงว่างั้นเถอะ
ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้ตัดเนาะ
เออจะจัดเพื่ออะไร
ทำไปแล้วก็ทำไปเลยอย่าเสียใจเลย
นี่ คู่นี้คู่นี้คู่นี้ อืม
มา
คู่เจียวเลย โอ้มันต้องแม่นๆหน่อย
เนี่ยผมว่า
อ่าอีบ๊อบมา
นี่ข้างนอกนี่
เสียงนกลุงหัวยกมันริก
โอเคครับ เอฟ ซี โอ้ยเฮ้ยทำทำไมทำเหมือนกันเลย
ฮะ
ไอ้ย่า
อะไรอะ
ทำเหมือนกันเลยเนาะ
ลอกเลียนแบบเหรอ
มีการลอกเลียนแบบเล็กน้อยเนาะ
ต้องเลยแบกค่อยบอก นี่ค่อยยังไม่ตัดเลยตัวนี้
เอาเลยครับเอาเลย
ลบ
นี่นะ
มานี่ก่อนดีกว่า
แกเป็นปูนปะ
ไม่ได้ไม่ได้ในบอดี้
หืม
มันตรงกัน
ในชาแนล
มันตรงร่องมันตรงกัน
ลองมาดูตรงกัน
ร่องมันตรงกัน
หืม
ต้องตัด เออนั่นแหละได้แล้ว
เอ๊ะเอาเลยได้
ได้แล้วเอาเลย
ได้วางแล้ว
เอาเลยดีกว่าวางแล้ว
ถ้าได้ถ้าได้วางแล้วก็เอาเลย
เอ๊ะเอาแล้วตรงกันกันวะ
ปูนสวยพอดีนะ
ใช
ลงคนละโต๊ะเลย
่
ผมว่าสวยพอดี น้องพี่บ่าวเนาะ ผสมปูนได้สวยมากเลย สวยเลย
สามนาทีคือพัง
พลังพลัง
คือพัง พังเหรอถูกต้อง
พังแล้วยังไม่ถึงไหนเลย
ผมใช้ระบบเล็งเอาไหมเนี่ยหรือว่าเชือกมีเชือกไหม
ทีมงานเริ่มพังแล้ว
สามนาทีคือพัง
ผมมีเชือกผมอยู่อ่ะ มันน่าจะเชือกผมนะนี่
เหรอ
สีเหลืองๆเนี่ย
สามัคคีคือพังเหรอทีมงาน
นี่ของผมใช่ไหม
มีเชือกผม
อันนี้คือเชือกทีมงานเราใน
เอาเลย
เอฟ ซี มัน
หินเนาะหินเยอะเนาะ
ช่างเราสุดยอดจริงๆเนาะเชือกเชือกก็ไม่ค่อยดี
ระวังลวดน้ำเด้อไอ้
นี่ช่างหนึ่งดิโอ้
จ้าตรงไหนจ๊ะอะไรตรงไหนคะ
เยอะเลย ไม่มีอะไรคำว่า
อ๋อ วางวางข้างในนี้นะครับ
ไม่มีคำว่ายากสำหรับช่างเรา
ช่วยช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
แต่กัน
ช่วยกันอ่อยกันนะอะไร
ทีมงานหรือครอบครัว
เริ่มแถวแรกของเช้าวันนี้ครับพี่
อืม
ก็เดี๋ยวผมขึ้นฝั่งนี้ไว้ก่อน พี่นายผมรบกวนหน่อย
จะตันหมดยัง
ยัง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 เดี๋ยว
พอก่อนพอก่อน
พี่นายผมรบกวนเอาอีกสักก้อน
พอก่อน
ผมก้มไม่ถึงเลยนะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวกลัวจะโดนเชือกนะ
พี่นายแปดแล้ว
นะ
จบไหม
ยังยัง
นะ โอเคจบก็จบ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ